สภาพฟ้าฝนนั้นยังเล่นงานหลายจังหวัดถ้าตามกรมอุตุนิยมวิทยาบอกก็จะประมาณ เกือบ40 จังหวัดนะอยู่ที่
ครับ
38 39 40 จังหวัดนะครับ แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมฮะก็ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่น้ำท่วมมาวันก่อนหน้าเมื่อวานนี้สถานการณ์น้ำท่วมดีขึ้นนะดีขึ้นหมายถึงว่าลดลง จากที่เคยท่วมเป็นเมตรก็เหลือประมาณสัก50 เซนนะฮะและนี่ก็คือโรงเรียน อนุบาลวังโป่งนะครับยังมีระดับน้ำท่วมสูงประมาณฟุตกว่าๆนะครับ ก็ไปดูสภาพของโรงเรียนนะฮะ นี่สภาพของห้องเรียนนะฮะ คุณครูเข้าไปดูแล้วก็บางคนถึงกับร้องไห้หลั่งน้ำตาเลยสงสารนักเรียน ที่ผลงานต่างๆของเด็กๆเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายหมดนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ ก็ แม้ว่าน้ำจะลดแล้วแต่ก็ยังเปิดไม่ได้นะฮะ นี่คุณครูนะฮะคุณครู เพ็ญพิชานะครับ ก็บอกว่า ถูกน้ำท่วมเนี่ย
ชั้นประถม
ถูกน้ำท่วมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะฮะ
ทั้งหมด
แล้วก็เป็นครั้งที่หนักที่สุดด้วยนะฮะ
ในส่วนที่ความเสียหายมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็อย่างเช่นที่
ความเสียหายมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นอนเด็กนะคะที่นอนเด็กนักเรียนนะคะเราพยายามเอาขึ้นที่สูงแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่น้ำมันดันเข้าไปแรงทำให้
ครับ อืม
ตู้เนี่ยค่ะโค่นลงแล้วก็กลายเป็นว่าที่นอนเด็กก็คือพังหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
ไม่ใช่แค่ที่นอนนะคะทั้งสื่อการสอนโต๊ะที่เด็กใช้เรียนนะคะตรงนี้นะคะ
ฮะ แล้วท่วมทุกปีหรือไงฮะเนี่ย
ท่วมทุกปีเลยค่ะอย่างปีนี้นะคะจะท่วมทั้งหมด4รอบแล้วค่ะมีรอบนี้เนี่ยนะคะที่หนักที่สุดเลยค่ะแล้ว1เครื่องค่ะเพราะว่าเก็บ
ครับ คือ อ๋อ
ไม่ทัน
ครับคือ
แม้กระทั่งหนังสือที่ใช้เรียนนี่ขนาดเราเก็บขึ้นมาชั้นบนแล้วนะคะยังไม่รอดค่ะเพราะว่าน้ำระดับน้ำนะคะสูงขึ้นถึงเท่านี้เลยค่ะ
ครับ อืมสูงเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่เมตรนะครับ
ระดับน้ำสูงขึ้นมากค่ะประมาณเมตรกว่าๆเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยอันนี้คือเราเก็บหนังสือเก็บของทุกอย่างไว้ชั้นบนแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่รอดค่ะพวกหนังสือเรียนก็คือได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยค่ะ
เมตรกว่า ครับ แล้ว
พังหมดเลย
แล้วพ่อสั่งปิดโรงเรียนกี่วันนะครับเนี่ย
ตอนนี้คร่าวๆสั่งปิด3วันค่ะ
อ่าครับ
3วัน
นี่ครับนี่คุณครูเพ็ญพิชา
อืมความเสียหายมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นะฮะ สุขวาสนะนะฮะ
ครับ
ครูโรงเรียนอนุบาลวังโป่งตำบลวังโป่งนะครับ ก็นำผู้สื่อข่าวมาให้ดูนะครับสภาพนะฮะ ก็สั่งปิดโรงเรียน3วันนะครับ ก็คงจะว่ากันใหม่วันจันทร์แหละฮะ ก็ไปชนเสาร์อาทิตย์นะครับไปว่ากันใหม่วันจันทร์นะครับจะได้มีเวลาในการ ฟื้นฟูกันนะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งครูก็บอกว่าอยากจะให้มีการแก้ไขปัญหาระยะยาวไม่ใช่ว่าพอถึงฤดูฝนเมื่อไหร่ก็เอาของมาแจกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็อยากจะให้หน่วยงานระดับที่สูงขึ้นหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวเพราะไม่เช่นนั้นผู้ที่ได้รับผลกระทบคือนักเรียนที่เรียนได้ไม่เต็มที่หรือก็อาจจะเรียนไม่ได้นะครับในอำเภอวังโป่งคุณพิทยาดวงพัตราก็บอกว่า พื้นที่อำเภอวังโป่งถ้าเกิดน้ำท่วม จะลดลงเร็วนะครับครั้งนี้ก็คาดว่า อีกไม่นานก็จะเข้าสู่สภาวะปกติแต่ตอนนี้ ก็ได้นำอาหารและน้ำเข้าไปแจกให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับท่านผู้ชมฮะ
ทางภาคเหนือนั้นจะ หนักหน่อยนะฮะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย